ดังนั้น พรรคเพื่อไทยนะ วันนี้เป็นช่วงขาลง คู่แข่งของเพื่อไทยก็คือก้าวไกล นะครับ นะคู่แข่ง ถ้าจะจะเอาความยิ่งใหญ่นะกลับมาต้องชนะก้าวไกล แต่ถ้าจะแค่อยู่ประคองตัวก็ต้องเอาชนะภูมิใจไทย การชนะก้าวไกลต้อง ใช้กระแสคนรุ่นใหม่สู้ นะครับแต่ถ้าจะสู้กันแบบระบบบ้านใหญ่ ก็เป็นระบบเดียวกับภูมิใจไทย ฉะนั้น ถ้าคุณทักษิณนำทัพแน่นอน คู่แข่งของก้าวไกล ไม่ใช่ก้าวไกลครับ คู่แข่งของคุณทักษิณคือภูมิใจไทย เพราะตลาดเดียวกัน นะครับแต่ถ้าคุณ กุ๋งกิ่ง นะครับก็ต้องไป แย่งคะแนนจากก้าวไกลเห็นไหม คุณต้องดูเปรียบคู่มวยถูกนะอย่าไปเปรียบผิดมวยนะ เพราะว่าคู่แข่งหมายถึงว่า ต้องแย่งคะแนนกัน เขาถึงเรียกคู่แข่ง ถ้าก้าวไกลเจอกับเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งแล้ว นะครับ เพราะว่าคะแนนของก้าวไกลคือมาจากคนรุ่นใหม่ แต่คะแนนของเพื่อไทยตอนนี้มาจากบ้านใหญ่ ใช่ไหมเออดังนั้น คุณทักษิณไม่มีทางได้ใจคนรุ่นใหม่อยู่แล้ว เด็กเด็กเด็กน้อยไม่รู้จักหรอกใครตาลุงนี่ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณทักษิณนำทัพเนี่ยจะมาแย่งคะแนนจากคนรุ่นใหม่โอ้โหฝันหวานไปเลยครับถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นโทนี่วูดซัมแล้วก็ตามนะ ก็ซ้ำไม่ออกแล้วครับ เออนะแล้วคุณทักษิณต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ไงไปเดินสายเพื่อพบบ้านใหญ่ เพื่อจะดึงบ้านใหญ่มาสังกัด เพราะจะต้องแย่งพื้นที่แย่งสส กับภูมิใจไทย แต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เขาคงไปแย่งคะแนนจากบ้านใหญ่มาไม่ทางได้อยู่หรอกครับ เขาต้องหาทางที่จะเอาชนะก้าวไกล ดังนั้น ในใจของคุณหนูเนี่ยไม่เอาน้าเหลิมอยู่แล้ว น้าเหลิมน่าจะมาซบก้าวไกลก้าวไกลก็ไม่รับอยู่แล้วอายุเกิน นะครับนะก้าวไกลเขาไม่ได้ต้องการดาวสภา ก้าวไกลเขาเป็นบอลระบบเหมือนบอลเยอรมันเนี่ย ไม่ค่อยเน้นดาราแต่เน้นระบบ ใช่ไหม เออถ้าเป็นบอลบราซิลเนี่ยจะเน้นดาราเนย์มาร์อะไรเนี่ยใช่ไหมโรนัลโดอะไรเงี้ยจะเป็นเน้นดาราเออฉะนั้น อย่างพวก พรรคบางพรรคนี่จะเน้นขายดารา แต่ก้าวไกลไม่เน้นเน้นความเป็นก้าวไกลใครก็ได้ เออ ดังนั้น วันนี้ที่การที่คุณหนูดีด นะครับคุณลุงออกจากห้องไลน์นี่ครับ ก็ถูกต้องแล้ว ใช่ไหม เพราะคุณหนูไม่เอามาต้องนานแล้วรู้สึกอึดอัดมานานแล้วด้วย นะครับคงไม่เอาแน่ๆ เพราะปกครองไม่ได้ ฉันเป็นหัวหน้าพรรคคุณอยากได้ลูกพรรคที่ปกครองไม่ได้หรอครับ เออใช่ไหมแต่ในวันนี้นะ ในใจของ หัวหน้าพรรคเนี่ยไม่มีตระกูลอยู่บำรุงอยู่แล้วต้องนานแล้ว อ่าไม่มีต้องนานแล้วนะแต่ก็ติดไม่รู้จะทำยังไงเพราะสิ่งที่กลัวคืออะไรครับ ก็นี่แหละน้าเหลิมแฉเนี่ย นะขุดแผลเก่าไงครับ เออแต่ว่าที่ที่ยังกังๆอยู่เนี่ยนะก็เป็นเรื่องของปัญหาของพ่อละไปเคลียร์กันเองนะ แต่ว่าหนูไม่เอาอยู่แล้ว เขาเตรียมเอาแก๊งไอติมเขา ที่จะเข็นออกมาสู้คนที่เขา control ได้เท่านั้น ใช่ไหมครับก็เห็นดูสไตล์ก็รู้แล้วว่า คุณหนูไม่ยอมใครอยู่แล้ว คุณหนูยังคือนายหญิง คนใหม่ ของพรรคนี้ ใช่ไหม แล้วคุณไม่เชื่อฟังกระด้างกระเดืองเขาไม่เอาอยู่แล้ว เออดังนั้น วันนี้ อยากจะไล่ออกวันละสามเวลา แต่ไล่ไป ก็เท่ากับปล่อยเสือเข้าป่า ถึงแม้จะเป็นเสือลำบากก็เถอะ แต่เสือก็เป็นเสืออยู่วันค่ำในมันก็แว้งกัดได้เสมอใช่ไหมฉะนั้น ขังไว้ดีกว่า นี่ ดังนั้นกลยุทธ์ของเพื่อไทยคือขังน้าเหลิมไว้เหมือนขังเสือไว้นั่นแหละให้ทุรนทุราย แล้วก็สิ้นใจไปเอง อ่าเพราะว่าอยู่ในพรรค ยังไงก็ยังอาศัยอำนาจพรรค อาศัยกฎระเบียบพรรค ในการตำหนิติติงได้โดยที่ไม่ผิด แล้วถ้าเกิดน้าเหลิมทำอะไรมากมายนี่นะน้าเหลิมจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเพราะว่าอะไรคุณอยู่ในพรรคก็ต้องมติพรรคคุมใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่จะหันมากัด เจ้าของกรงเนี่ยมันก็ยากหน่อยเพราะมีกรงป้องกันนะครับ เออ ใช่ไหม แต่ถ้าปล่อยหลุดออกไปเรียบร้อยเลยตอนนี้นะ โดนขย้ำเต็มตีนแน่ๆฉะนั้นวันนี้นะผมเชื่อเพื่อไทยคงจะใช้วิธีการขังน้าเหลิมไว้เหมือนขังเสือไว้นั่นแหละ ครับก็มีฤทธิ์แต่เฉพาะอยู่ในกรงไง แต่ไม่ออกไปซ่านอกกรงไง ก็จะ คำรามไปแล้วกันครับนะ ก็คงจะเป็นแบบนั้น วันนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจแล้วนะ เพราะจริงๆกล่องดวงใจน้าเหลิมก็คือคุณวัน นะครับ ขออนุญาตพาดพิง ก็วิเคราะห์ไปแต่ไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีแต่ว่าก็เป็นมุมมอง ของคนที่ก็อยู่ในการเมืองผมก็เป็นนักการเมืองกันนะผมก็เป็นคนการเมืองกัน คุณวันวันนี้นะครับ ในเขตบางบอนก็พ่ายแพ้กับคุณไอซ์ นะครับซึ่งก็ไม่ได้ความผิดคุณวันหรอกเพราะว่ากระแสมันตก ต้องยอมรับว่าก้าวไกลเขาแรงจริงในกทม ดังนั้น เพื่อไทยก็มองเกมนี้ออกว่าโอกาสที่จะ ช่วงชิงเขตบางบอนกลับมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก นะ แล้วถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้อง จำใจเข็นตระกูลอยู่บำรุงสู้ศึกต่อเนี่ย โอกาสชนะก็ก็ไม่ได้เยอะมาก และการมีอยู่บำรุงอยู่ในพรรคเนี่ยก็เหมือนหอกข้างแคร่ แล้วคุมยาก ไม่รู้จะหันมาหวดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวไม่พอใจขึ้นมาก็เอาอีกแล้วนะวันไหนวันไหนน้ากูได้วายดีกีพอพอถึงแล้วก็เดี๋ยวก็ นะครับเพราะเห็นว่าแต่หลังจากการเลือกตั้งเนี่ย ต้องยอมรับว่า น้าเหลิมนี่ไม่มีตำแหน่งแห่งหนเลยนะ แล้วก็เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ด้วย ไม่ได้ชนะการเลือกตั้งมานะคุณวันเป็นสสเขตก็สอบตกใช่ไหมครับ ก็แววๆมาว่า ก็บรรยากาศก็มาคุพอสมควรสำหรับที่ น้าเหลิมไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยในคอรอมอชุดนี้ครับ แต่อะ รางวัลปลอบใจก็เลยให้ ลูกกับหลานมีตำแหน่งทางการเมือง เพื่ออะไรเพื่อให้นั้นน้าเหลิมนิ่งๆนะเพราะถ้าเกิดไม่มีอะไรให้เลยเนี่ยเชื่อว่าน้าก็คงไม่นิ่งแน่ นะเดี๋ยวก็มีโอกาสที่จะปะทุกันก็เอาให้เป็นรางวัลปลอบใจก็ให้รางวัลที่ปรึกษาปรึกษาอะไรก็ไม่รู้ล่ะครับกันนั่น อันนี้พอเกิดเหตุการณ์ เหตุการณ์ใน เนี่ยบิ๊กแจ๊สเนี่ย ก็โอเคล่ะ ก็เป็นจังหวะที่จะ โชว์พลังกันหน่อยแล้วเพราะมันก็ปกครองกันไม่ได้เนี่ย หัวหน้าพรรคก็ปกครองกันไม่ได้ใช่ไหมและพวกตัวเสี้ยมมันก็เหม็นเหม็นที่หน้าอยู่แล้วนะนะเพราะในพรรคเนี่ยนะ โดยเฉพาะพวกหนุ่มสาวเนี่ยพวกแก๊งไอติมเนี่ย ก็ไม่ชอบ นักการเมืองรุ่นเก่าๆแล้วแล้วก็มีข่าวเล็ดลอดมาตลอดว่า มีหลายคนนะที่ถูกกาหัวไว้แล้วว่าสมัยหน้าไม่ส่งแน่นอน อ่าไม่ส่งลงแน่นอนแต่จะหาทางยังไงจะดองไว้ เพราะ คุณหนูต้องการจะดัน แก๊งไอติม ใช่ไหมในพรรคเขาก็รู้อยู่แล้วว่าหลายคนเนี่ย วันนี้ก็ขยับขยายกันแล้วมองหาช่องทางไปแล้ว นะครับนะ ถ้าคนไหนยังมีบทบาทอยู่ในพรรคก็อาจจะอยู่ต่อแต่ถ้าคนที่เป็นแบบ เป็นสสไม้ประดับ บารมีไม่มีโอกาสชนะเลือกตั้งน้อยพวกนี้พรรคปล่อยออกหมดนะครับ เพื่อจะให้คุณหนูได้สานฝันในการดันคนรุ่นใหม่ขึ้นมา ใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นหลายคนก็บ่นให้ผมฟัง ว่าสมัยหน้าคงไม่ได้ลงแล้ว นะเพราะว่าหัวหน้าพรรค ก็อยากได้คนที่ control ได้ ใช่ไหม นะหรืออาจจะมีบางคนที่ยังชนะเลือกตั้งอยู่ ก็จะดูแลอยู่ภายใต้ของผู้ใหญ่ช่วยดูแลประคับประคองพรรคแต่ก็มีพวกหัวงอกหลายๆคนครับที่ไม่มีอนาคตแน่ ในพรรคสมัยหน้า แต่พวกนี้ครับ ทุกคนพยายามจะวิ่งไปไหนครับสีน้ำเงินครับ ก็คอยดูนะ ถ้าการเลือกตั้งมาถึงเร็วเท่าไหร่นะ ก็จะเห็นเลยครับว่าคนจะวิ่งไปที่ภูมิใจไทยเพราะว่า ราคาตอนนี้ ภูมิใจไทยถ้าใช้ระบบบ้านใหญ่นะครับภูมิใจไทยเหนือกว่าเพื่อไทยเยอะ ทักษิณ ต้องรอดูการเลือกตั้งที่เชียงใหม่นะ อบตเนี่ยอบจอะไรเนี่ย แล้วเนี่ยไปศึกครั้งนี้นะ ถ้า บ้านเกิดตัวเองแพ้นี่นะจบ คนตัดสินใจได้ง่ายเลยนะ ถ้าการเลือกตั้งอบจที่เชียงใหม่นี่นะครับ เพื่อไทยพ่ายแพ้ในบ้านนี้นะ ผมเชื่อเลยว่าจบแน่นอน คนที่กำลังลังเลนี่ตัดสินใจได้เลยว่าแสดงว่าพลังของทักษิณไม่มีเหลือแล้ว ดังนั้น จึงเชื่อได้ว่า รอบนี้ที่เชียงใหม่ดูเดือดแน่นอน สมรภูมินี้ เพราะมันเป็นการวัดอนาคตทักษิณ ชนะที่ไหนก็ไม่สะใจแล้วชนะที่เชียงใหม่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าที่เชียงใหม่พ่ายแพ้กับก้าวไกลนี่ก็เรียบร้อย นะครับ การอยู่เพื่อไทยต่อไม่มีประโยชน์เลยครับ สำหรับคนที่เป็นบ้านใหญ่เนี่ยจะอยู่เพื่อไทยต่ออยู่ทำไมอ่ะขนาดบ้านตัวเองที่เชียงใหม่ยังสู้ไม่ได้อ่ะ กูไปตายดาบหน้าดีกว่าฉะนั้น ไปอยู่เพื่อไทยดีกว่าไอ้ไปอยู่ก้าวไอ้ภูมิใจไทยดีกว่า เพราะกระสุนเต็มแม็ก นี่ แล้วผมก็คิดของผมเองได้นะผมก็เลยเชื่อว่าศึกที่เชียงใหม่เนี่ยเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยครับ มันสุดๆอ่า ก็รอดูแล้วกัน ก็เอาใจช่วยให้ก้าวไกลชนะ ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดรักษาที่บ้านตัวเองที่บ้านไม่ได้นี่นะคนอื่นก็รู้ว่าเฮ้ยขนาดที่บ้านตัวเองรักษา เก้าอี้ไว้ไม่ได้นี่แล้วที่จังหวัดอื่นๆนะครับ ถ้ายิ่งเป็นระบบบ้านใหญ่กูไปอยู่กับภูมิใจไทยดีกว่าดิ ใช่ไหมครับ ภูมิใจไทยมีนะครับตอนนี้คุณอนุทินเป็น มหาไทยนะครับ เออแต่แม่ก็รู้อยู่แล้วว่าในการเลือกตั้งนี่ใครคุมมหาไทยคนนั้นได้เปรียบนี่ อืม งั้นก็รอดูต่อไป ดังนั้นเหตุการณ์น้าเหลิมเนี่ยไม่ใช่เรื่อง เหนือความคาดหมายครับ แต่นี่ก็แค่สง ด้วยสงสัยว่าสมัยหน้าคุณวันจะกลับเข้าสภายังไงนี่แหละเพราะว่าพลังประชารัฐในกรุงเทพเนี่ย โอ้โห มันไม่มีกระแสเลยนะ ใช่ไหม เพราะคุณวันจะต้องเจอกับ ครูปรับเดิมนั่นแหละครับ ก้าวไกล ใช่ไหม ขนาดใส่เสื้อเพื่อไทยยังแพ้แล้วไปใส่เสื้อพลังประชารัฐมันจะเหลือหรือวะตอนนี้นะ อันนี้เลยคือปัญหา ผมอาจจะผิดก็ได้นะก็ก็คิดก็คุยหาเรื่องคุยกันไปนั่นนะครับแต่ก็ขออภัยนะถ้าเกิดว่า ถ้าเหลิมหรือคุณวันฟังแล้ว อาจจะไม่อาจจะงุนงิดก็ต้องขออภัยจริงนะ แต่ก็เป็นการวิเคราะห์เฉยๆนะ ถ้าฟังแล้วโกรธก็จะไม่ได้อะไรเลย ถ้าฟังแล้วคิด นะครับแล้วก็หาวิธีแก้นะครับ ผมว่า จะดีกว่า ว่าจะทำยังไงดี จะรีบลงพื้นที่ จะรีบอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เก่งเรื่องการเมืองผมมันก็สอบตกตลอดเหมือนกัน <laughs> มีบางอาจที่จะไปสั่งสอนใครได้นะแต่ผมมองเกมว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าในสมัยหน้านี่นะ โอ้โหภูมิใจไทยนี่แบบมันสดใสซาบซ่า เพราะ สภาสูงเนี่ยมันคือเขื่อน ที่จะผ่านและไม่ผ่านกฎหมายอยู่ที่สภาสูงเลยนะ ไอ้วาระแรกวาระสองไม่มีปัญหานะครับแต่วาระที่ต้องมีสวโหวตเนี่ยนะครับ จะไฟเขียวหรือไฟแดงไฟเหลืองนี่อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าดังนั้นอำนาจต่อรอง เยอะกว่าเยอะ อ่าอำนาจต่อรองนี่การที่จะเล่นการเมืองเนี่ยถ้าสังกัดพรรคภูมิใจไทยนี่อำนาจต่อรอง อ่าแล้วก็เนี่ยประเด็นนี้ ทีนี้ วันนี้ น้าเหลิมนี่แกอยากให้ขับออกอยู่แล้วแหละเพราะจะได้อิสระ แต่ถ้าลาออกเองก็ต้องเสียเก้าอี้ไปนะสสไปก็ ก็อยู่เป็นหอข้างแคบแบบนี้ดีกว่า ให้น้าเหลิมลาออก โอ้โหมันก็คิดหนักละ ใช่ไหมครับ ถ้าน้าเหลิมลาออกเนี่ยมันจะเสียมากกว่าได้ สู้อยู่กวนตีนแบบนี้ดีกว่า ใช่ไหมฮะอยู่ก่อกวนนี้ไปดีกว่านะครับนะผมว่าเพื่อไทยก็คงจะหงุดหงิดพอสมควรเลยละงานนี้นะทำอะไรก็ไม่ได้นะต่างคนต่างถือถือ อะไร ถือมีดคนละด้ามอยู่อะนะใครพลาดก็เละนะนั่นก็จะต้องคาไปเนี่ย แต่นี่มันมีปัญหาคนครับ มีน้องกาโม่อีกหนึ่งคนครับ น้องกาโม่นี่ น่าสงสาร สำหรับผมนะ น้องยังเด็กมากเลย พ่อไปแล้ว นะปู่ก็โอ้โหกำลังอันนี้น้องจะวางตัวยังไงนะ อยู่ต่อ จะอยู่ในฐานะอะไร อยู่ต่อ ถ้าผมเป็นน้องนะ ถ้าอยากจะเดินบนถนนแบบนี้นะครับ ผมลาออกตามพ่อ ถ้าเกิดจะเล่นการเมืองต่อนะ ถ้าจะเอาแค่ตรงนี้ก็อยู่แต่ผมเชื่อว่าไม่มีบทบาทแน่ เขาไม่มีทางปล่อยให้เกิดแน่ เขาดองแน่นอน แล้วคิดดูนะ น้องอาจจะเสีย เพราะว่าเฮ้ยพ่อโดนไล่ออกแล้วคุณยังอยู่อีกเหรอ ใช่ไหมครับ ถ้าน้องคิดอาจจะคิดแบบเด็กว่าก็อยู่ทำผลงาน ผมเชื่อว่ายากมาก แต่ผมเชื่อว่ายากนะที่น้องจะทำผลงานได้ก็คงถูก ก็รู้อยู่เนี่ยใช่ไหมว่ามันมีสงคราม นะ ก็ต้องคิดเยอะละ คือ น้าเหลิมเนี่ย เชื่อว่าคง เส้นทางทางการเมืองก็คงมันไปไม่ไหวแล้วเพราะอายุเยอะ ถ้าจะส่งเสริมหลานนะ น้าต้องลาออก นะครับ แล้วจริงๆต้องกาโม่ลาออกก่อนนะ เพื่อให้เกิดความสบายใจสง่างาม ครับอยู่ก็ลำบากใจ แล้วก็ถือมองว่าครอบครัว แต่การทิ้งครอบครัว เพื่อจะให้มีตำแหน่งทางการเมืองนี่ คนไทยจะมองยังไงอ่ะโอเคเอาแค่นี้พวกเรามองไงนะถ้าเกิดพ่อปู่ออกมาแล้วเนี่ยแล้วหลานยังอยู่อยู่ที่นั่นคนเดียวเนี่ย แต่ถ้าลาออกผม แสดงสปิริตโอ้โหหล่อเลยใช่ไหมหล่ออยู่แล้วนี่ น้องก็หล่ออยู่แล้วนะถ้าจะออกเดินมาเท่ๆดีนะ ถ้าไปอยู่ก้าวไกลได้เนี่ยโอ้โหโคตรหล่อนะ การยอมเดินมาแล้วก็ไปอยู่ก้าวไกลได้เนี่ยโคตรหล่อเลยนะ ผมแค่คิดจินตนาการเฉยๆนะมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะ ใช่ไหมแต่น้องก็ยังเด็กไงมันสเปคของก้าวไกลเขาอยู่แล้วโอ้โหหล่อ dark toy handsome ใช่ไหม อายุยังน้อยด้วย นะครับก็เดินออกมาแบบ นักการเมืองรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ยึดติด นะครับ โชว์ตัวตนของตัวเองเลยว่า ไม่ได้อยู่ในร่มเงาพ่อแม่แล้วแล้วก็ไม่ได้ยึดติดอะไรด้วยแต่ว่าอยากจะทำงานการเมืองจริงๆเดี๋ยวอยากทำการเมืองแบบสบายใจ โอ้โห เท่มาก ผมก็แค่จินตนาการเท่านั้นเองครับ แต่อยู่ต่อเนี่ยผมว่าเหนื่อย อึดอัด ไม่รู้น้องเป็นผู้ช่วยใครอยู่ตอนนี้ใช่ไหม ไอ้คนที่ดูแลน้องอยู่ก็ ต้องเหล่มองหัวหน้าพรรคแล้วว่าเฮ้ย ยังไงวะ ชงมากเดี๋ยวซวยหรือเปล่า เออไม่ชงก็ เหมือนแกล้งเด็กอีก นะผมเชื่อไอ้คนที่นั่นน่ะ ก็ลำบากใจ เออใช่ไหมต้องลองถามเลยถ้าผมอยู่ก้าวไกลรับไหม ถ้าก้าวไกลรับไปเลยครับจะไปเอาตำแหน่งตำแหน่งกระป๋องกระแป๋งอย่างนั้น เห็นไหม เออ ดังนั้นผมว่าเนี่ยต้องเป็นจังหวะนี้ต้องคิดเยอะๆแล้วนะผมผมผมแต่ผมอาจจะผิดก็ได้นะผมก็ไม่รู้แล้วเพราะว่าผมเชื่อระดับน้าเหลิมเนี่ยต้องอ่านอะไรได้ลึกซึ้งกว่าผมผมก็อาจจะมองในทางที่สสสอบตก อาจจะคิดอะไรตื้นเขิน นะ เออ